คริปโตเทส 1 เหรียญคริปโตตั้งตามชื่อเอลอน มูสนาม ด็อกลอนมาราคาพุ่งเกือบ 4,000% ในเดือนนี้ สกุลเงินดิจิทัลมีมที่ถูกตั้งชื่อตามเอลอน มูส CEO ของเทสลาและสปาเซกมีมูลค่าเพิ่มขึ้น 3,780% ในเดือนตุลาคมนี้ ชื่อของมันก็คือด็อกลอนมา ELON โดยมีราคาที่พุ่งขึ้นสูงถึง $0.00000233 ในวันเสาร์ซึ่งเป็นระดับสูงสุดนับตั้งแต่วันที่ 13 พฤษภาคมหลังจากเปิดตัวที่ $0.00000005 ข้อมูลจากโพโลนีเอ็กซ์ การเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ได้ผลักดันมูลค่าตลาดของด็อกลอนมาจากประมาณ 26 ล้านดอลลาร์ในวันที่ 1 ตัน คอควายเป็น 1.19 พันล้านดอลลาร์ในวันที่ 30 ตัน คอควาย ซึ่งทำให้ ELON เป็นสกุลเงินดิจิทัลที่ใหญ่เป็นอันดับที่ 92 ของโลกตามมูลค่าราคาตลาด อะไรเปิดตัวราคา ELON ไปดวงจันทร์ ราคาของ ELON นั้นมีการปรับตัวขึ้นสูงอย่างมากในช่วงวันที่ 29-30 ตุลาคมเมื่อราคาของมันพุ่งขึ้นกว่า 200% หลังจากถูกลิสต์ลงบนเว็บเทรด OKEx และ Crypto.com การเพิ่มขึ้นอย่างน่าประทับใจของราคาเหรียญ ELON เกิดขึ้นท่ามกลางความคลั่งไคล้การค้าปลีกอย่างต่อเนื่องในสกุลเงินดิจิทัลแบบมีมเหมือนด็อกคอย สิ่งที่น่าสังเกตมากที่สุดคือชิบะอินุ SHIB ซึ่งเป็นเหรียญคริปโตเคอเรนซีตลกที่ได้รับแรงบันดาลใจจากด็อกคอยซึ่งเพิ่มขึ้นมากกว่า 850% ในเดือนตุลาคมมีมูลค่าตามราคาตลาดประมาณ 3.85 หมื่นล้านดอลลาร์และยังแซงหน้าด็อกคอยอีกด้วย เมื่อใดก็ตามที่เหรียญเหล่านี้เริ่มมีการเคลื่อนตัวเล็กน้อย ทุกคนเริ่มคิดว่านี่อาจเป็นการเพิ่มขึ้นของราคาที่ไร้สาระ เอริก วอล หัวหน้าเจ้าหน้าที่การลงทุนของบริษัทการลงทุนคริปโตเคอเรนซีอาร์เคนแอสเซทกล่าวกับ Wall Street Journal มันเป็นคาสิโนแอร์ละมันสนุกมากกว่าโต๊ะรูเล็ตเสียอีก 2. ราคาเหรียญชิบะอินุร่วงกลับมาที่ระดับ 64 เซนต์หรือกระแสจบลงแล้ว ราคาของเหรียญชิบะอินุ SHIB นั้นดูเหมือนว่าจะเริ่มมีการร่วงลงมาอย่างรุนแรงแล้วในขณะนี้ หลังจากที่พุ่งทำจุดสูงสุดใหม่เป็นประวัติการณ์ ราคาเหรียญ SHIB นั้นได้ร่วงลงมาอยู่ที่จุดต่ำสุดของวันนี้ที่ระดับ 6,403 เซนต์ซึ่งถือเป็นระดับแนวรับที่ราคาตกลงมาทดสอบจากในช่วง 3 วันที่ผ่านมา ก่อนหน้านี้ทางสยามบล็อกเชนได้รายงานไปแล้วว่าราคาเหรียญ SHIB ที่พุ่งขึ้นกว่า 175% จากในช่วง 7 วันที่ผ่านมานั้นส่งผลทำให้มูลค่าตลาดรวมของมันพุ่งแตะ 3.2 หมื่นล้านดอลลาร์ซึ่งแซงหน้าของเหรียญโดจิกอยที่อยู่ที่ 3.1 หมื่นล้านดอลลาร์ ทั้งสองเหรียญต่อสู้กันอย่างดุเดือดเพื่อแย่งชิงความเป็นที่หนึ่ง แต่สุดท้ายแล้วดูเหมือนว่า SHIB นั้นจะนำด็อกอยู่ 19 ในขณะที่รายงานข่าววอย่วยนี้โดยมันอยู่ที่อันดับ 9 ของโลกในขณะที่ด็อกคอยอยู่อันดับ 10 ของโลกอ้างอิงจาก CoinMarketCap ก่อนหน้านี้ทางสยามบล็อกเชนได้รายงานอีกว่า AMC Theater ซึ่งเป็นเครือข่ายโรงภาพยนตร์อันดับหนึ่งของโลกกำลังพิจารณาที่จะเพิ่มสกุลเงินดิจิทัลชิบาอินุเป็นวิธีการชำระเงินสำหรับตั๋วภาพยนตร์ ท่ามกลางกระแสเหรียญ SHIB ที่บ้าคลั่งนี้มันจะไปจบที่ใดไม่มีใครรู้แต่ที่แน่ๆนั้นนักลงทุนไม่ควรประมาท 3. นักแฮกบัญชี Netflix และ Spotify ฟอกเงินเป็นคริปโตถูกจับกุมศาลสั่งยึดเหรียญ ตำรวจสหพันธรัฐออสเตรเลีย AFP ได้ค้นพบสกุลเงินดิจิทัลและเงินสดมูลค่ากว่า 1.66 ล้านดอลลาร์ระหว่างการสอบสวน ตามข้อมูลที่ได้รับจาก FBI นั้นทาง AFP ได้จับกุมแฮกเกอร์ที่ขโมยข้อมูลบัญชี Netflix และ Spotify ของเหยื่อมาขายต่อเพื่อแลกเป็นคริปโต หลังจากนั้นศาลฎีกาแห่งนิวเซาท์เวลส์ได้สั่งให้แฮกเกอร์ที่ถูกตัดสินว่ามีความผิดให้คืนคริปโตมาให้กับทางรัฐบาล การริบของกลางเป็นคริปโตโดยรัฐบาลที่มากที่สุดเป็นประวัติการณ์ นักแฮกดังกล่าวมาจากซิดนีย์ประเทศออสเตรเลียโดยเขาได้สารภาพความผิดทางอาญาหลายครั้งในเดือนตุลาคมปีที่แล้ว หลังจากนั้นหน่วยเฉพาะกิจยึดทรัพย์สินทางอาญาที่นำโดย AFP CACT ได้รับคำสั่งอายัดบัญชีทั้งหมดของเขา รวมถึงบัญชีคริปโต ธนาคาร และเพย์พาลภายใต้ชื่อปลอมที่แฮกเกอร์เป็นเจ้าของ ตามรายงานเผยว่ามีคริปโตจำนวนคริปโตที่ถูกริบมากกว่า 1.2 ล้านเหรียญออสเตรเลีย 30 ล้านบาท ซึ่งถือเป็นการยึดคริปโตของรัฐบาลอย่างเป็นทางการที่มากที่สุด ตำรวจสหพันธรัฐออสเตรเลียเริ่มสอบสวนหลังจากได้รับข้อมูลจาก FBI โดยแฮกเกอร์ใช้เว็บไซต์สร้างบัญชีชื่อ wikegen.com เพื่อขายรายละเอียดบัญชีที่ขโมยมาได้ โดยรายละเอียดบัญชีเป็นของเหยื่อที่ไม่ทราบสาเหตุในออสเตรเลียและต่างประเทศ รวมถึงสหรัฐอเมริกาเว็บไซต์นี้ดำเนินการประมาณ 2 ปีก่อนที่ตำรวจจะจับแฮกเกอร์ได้ โดยผู้สืบสวนอาชญากรรมทางอินเทอร์เน็ตของ AFP ดำเนินการตามหมายจับที่บ้านของเขา ซึ่งพวกเขาได้ยึดหลักฐานต่างๆได้ ในระหว่างการสอบสวนตำรวจออสเตรเลียพบว่าผู้กระทำความผิดในซิดนีย์ดำเนินการเว็บไซต์ที่คล้ายกันอีก 3 เว็บไซต์ เขาแปลงกำไรบางส่วนจากไซต์เหล่านี้เป็นสกุลเงินดิจิทัลต่างๆ คำฟ้องของ FBI กล่าวหาว่าเขาดำเนินกิจการผิดกฎหมายนี้กับชายอีกคนหนึ่งจากสหรัฐอเมริกา คาเรน แอนดรู รัฐมนตรีกระทรวงมหาดไทยของออสเตรเลียจะแจกจ่ายเงินที่ยึดมาเพื่อสนับสนุนการป้องกันอาชญากรรม การบังคับใช้กฎหมาย และกิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับความปลอดภัยในชุมชน อย่างไรก็ตามรายงานเผยว่าเขาไม่ได้จะนำเอาเงินที่ยึดมาได้ไปคืนเหยื่อแต่อย่างใด งานที่ดีของ AFP ได้เห็นอาชญากรที่ปล้นผลประโยชน์ของพวกเขา และเงินจำนวนนี้เปลี่ยนเส้นทางไปเพื่อเพิ่มความปลอดภัยและความมั่นคงของชุมชนทั่วออสเตรเลีย เธอกล่าว ตำรวจสหพันธรัฐออสเตรเลียเกี่ยวกับคริปโตในอาชญากรรมทางอินเทอร์เน็ต จัสตินโกผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจสหพันธรัฐออสเตรเลีย พูดถึงการใช้คริปโตในอาชญากรรมทางอินเทอร์เน็ต เธอกล่าวว่าอาชญากรเชื่ออย่างผิดๆว่าหน่วยงานบังคับใช้กฎหมายไม่สามารถริบเงินของพวกเขาได้ หากพวกเขาแปลงเป็นคริปโต CACT ที่นำโดย AFP จะดำเนินการตามทรัพย์สินที่อาชญากรได้มาอย่างไม่ลดละไม่ว่าจะพบในรูปแบบเงินสด บัญชีธนาคาร บ้านรถยนต์หรูหรา หรือสกุลเงินดิจิทัล ผู้ช่วยผู้บัญชาการกล่าว 4. เด็กอายุ 17 ปีถูกจับกุมข้อหาฟอกเงินเป็นคริปโตมูลค่ากว่า 96 ล้านบาท ตำรวจสหราชอาณาจักรได้ยึดบิตคอยน์และคริปโตเคอเรนซีอื่นๆ มูลค่าหลายล้านดอลลาร์ในการสอบสวนและสืบสวนการฟอกเงิน ตามรายงานของตำรวจลินคอล์นเชียร์ พวกเขาได้ยึดบิตคอยน์กว่า 48 BTC รายการและทรัพย์สินคริปโตอื่นๆ จากเด็กนักเรียนอายุ 17 ปีที่เกี่ยวข้องกับการฉ้อโกงบัตรเครดิตและการฟอกเงิน หน่วยสืบราชการลับคาดว่าผู้ต้องสงสัยมีส่วนเกี่ยวข้องกับการฉ้อโกงบัตรเครดิตและขโมยข้อมูลส่วนบุคคลเพื่อหลอกลวงบริษัทบัตร gift voucher ด้วยเงินประมาณ 6,000 ปอนด์ 230,724 บาท ต่อมานักสืบได้ทำการขยายผลไปยังการฟอกเงินผ่านคริปโตเคอเรนซี ซึ่งกระตุ้นให้มีการสอบสวนเพิ่มเติมและส่งผลให้มีการยึดบิตคอยน์มากกว่า 48 BTC รายการและคริปโตเคอเรนซีอื่นๆ นักแฮกดังกล่าวตั้งค่าเว็บไซต์ฟิชชิงปลอมให้ดูเหมือนเว็บไซต์บัตรกำนัลที่เรียกว่า Love 2 Shop ในเดือนเมษายนปี 2020 ตามที่หนังสือพิมพ์ท้องถิ่นเดอะลินคอไนท์รายงาน การสืบสวนภายหลังเปิดเผยว่าอาชญากรรุ่นเยาว์ซึ่งไม่สามารถระบุชื่อได้ด้วยเหตุผลทางกฎหมายรายนี้ ถูกพบว่ามีหมายเลขบัตรเครดิตมากกว่า 12,000 หมายเลขและบัญชีเพย์พาล 197 บัญชีที่ขโมยมาจากเหยื่อ อัยการในคดีนี้แซมสกินเนอร์กล่าวว่าอาชญากรรุ่นเยาว์ได้แปลงรายได้จากการฉ้อโกงออนไลน์เป็นสินทรัพย์ดิจิทัล เขาได้รับเงินผ่านบัญชีเพย์พาลของเขาระหว่างเดือนมกราคมถึงมีนาคม 2020 รวมเป็นเงิน 323,000 ปอนด์ 12,421,455 บาท จำนวนเงินเหล่านี้เข้ามาในบัญชีของเขาและถูกโอนไปซื้อสกุลเงินดิจิทัล เด็กคนนี้ซึ่งกำลังศึกษาในระดับ Advanced Level ระดับ A และถูกจับกุมครั้งแรกในเดือนสิงหาคม 2020 และถูกตั้งข้อหาฉ้อโกงผ่านการปลอมตัวเป็นตัวแทนและการฟอกเงิน ศาลลินคอล์นคราวได้ออกคำสั่งริบทรัพย์สินของเขา และตัดสินให้เด็กรายนี้เข้าค่ายฟื้นฟูเยาวชนเป็นเวลา 12 เดือนเนื่องจากว่ายังไม่บรรลุนิติภาวะ และให้ทำงานที่ไม่ได้รับค่าจ้างเป็นเวลา 150 ชั่วโมง 5. ค่าธรรมเนียมธุรกรรมอีเธเรียมพุ่งขึ้นกว่า 2,300% นับตั้งแต่มิถุนายน ค่าธรรมเนียมการทำธุรกรรมเฉลี่ยบนอีเธเรียมเพิ่มขึ้นไปอยู่ที่ 51 ดอลลาร์ 45 เซนต์ตามข้อมูลจาก BitInfoCharts หรือคิดเป็นราวๆ 2,293% หากนับตั้งแต่ปลายเดือนมิถุนายน เมื่อ 7 วันก่อนค่าธรรมเนียมการทำธุรกรรมเฉลี่ยบนอีเธเรียมอยู่ที่ 22 ดอลลาร์ 52 เซนต์ซึ่งเดือนนี้เป็นกือนอที่ค่าธรรมเนียมอีเธเรียมมีความผันผวนอย่างมากโดยหากดูตั้งแต่วันที่ 15 ตุลาคมค่าธรรมเนียมเฉลี่ยอยู่ที่ 45 ดอลลาร์ 74 เซนต์ซึ่งเพิ่มขึ้นเกือบ 2 เท่าหากนับตั้งแต่วันแรกสุดของเดือนที่อยู่ที่ 23 ดอลลาร์ 79 เซนต์ ราคาของธุรกรรมบนอีเธเรียมได้ปรับตัวสูงขึ้นตั้งแต่ hard fork ตัวอัปเกรดลอนดอนในเดือนสิงหาคม แต่ถึงแม้จะผันผวนขึ้นลงอย่างมาก แต่แนวโน้มของค่าธรรมเนียมนั้นมักจะผันผวนขึ้นมากกว่า เป็นที่น่าสังเกตว่า BitInfoCharts บันทึกตัวเลขตามค่าธรรมเนียมการทำธุรกรรมเฉลี่ยของเมื่ออวาน ในขณะที่อีเทอร์กันค่าธรรมเนียมการทำธุรกรรมโดยเฉลี่ยณเวลาที่เขียนนี้อยู่ที่ 44 ดอลลาร์ 33 เซนต์ ทำไมค่าธรรมเนียมเพิ่มขึ้น ค่าธรรมเนียมการทำธุรกรรมเพิ่มขึ้นเมื่อมีความต้องการอีเธเรียมเพิ่มขึ้นเมื่อสัปดาห์ที่แล้วราคาของอีเธเรียมและบิตคอยน์ทั้งคู่เพิ่มขึ้นควบคู่กันไปโดยสร้างสถิติสูงสุดใหม่เป็นประวัติการณ์ในช่วงกลางสัปดาห์ ตั้งแต่นั้นมาราคาของบิตคอยน์ลดลงจาก 66,930 ดอลลาร์เป็น 61,683 ดอลลาร์หรือประมาณ 8% ในขณะที่อีเธเรียมยังคงขึ้นต่อเนื่องเพื่อสร้างระดับสูงสุดใหม่ตลอดกาลที่ 4,456 ดอลลาร์เมื่อวานนี้ เหรียญผู้นำตลาดทั้งสองมักแสดงการเคลื่อนไหวของราคาที่คล้ายคลึงกัน มูลค่าตลาดรวมของตลาดสกุลเงินดิจิทัลทั่วโลกอยู่ที่ 2.63 ล้านล้านดอลลาร์ บิตคอยน์นั้นอยู่ที่ 1.1 ล้านล้านดอลลาร์ และอีเธเรียมมาเป็นอันดับสองโดยมีมูลค่าถึงครึ่งล้านล้านดอลลาร์แล้ว ค่าธรรมเนียมการทำธุรกรรมเฉลี่ยในอีเธเรียมเพิ่มขึ้นเป็น 2 เท่าจากวันเสาร์ที่แล้วจนถึงวันนี้มันมีความสัมพันธ์คร่าวๆกับปริมาณการซื้อขายในช่วง 7 วันที่ผ่านมา เมื่อวันเสาร์ที่แล้วมีการซื้อขายอีเธเรียมมูลค่า 0.7 หมื่นล้านดอลลาร์ขณะที่เมื่อวานนี้ตัวเลขเพิ่มขึ้นเป็น 2.6 หมื่นล้านดอลลาร์ ความร้อนแรงของราคาอีเธเรียมและกิจกรรมการซื้อขายในสัปดาห์ที่แล้วอาจมาจากการอัปเกรดเครือข่ายล่าสุดของบล็อกเชน ซึ่งนั่นคือการอัปเกรดตัวอัลแทร์โดยถือเป็นอีกก้าวหนึ่งสู่อีเธเรียม 2.0 หรือเครือข่ายอีเธเรียมที่เร็วกว่า เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม ถูกกว่าและปลอดภัยกว่า โดยเฉพาะอย่างยิ่งอัลแทร์ได้รับการออกแบบมาเพื่ออำนวยความสะดวกในการเปลี่ยนผ่านของอีเธเรียมจากเครือข่ายที่ใช้กลไกฉันทามติ Proof of Work โดยที่ผู้ขุดที่มีอำนาจในการประมวลผลมากที่สุดจะมีโอกาสได้รับเหรียญใหม่และค่าธรรมเนียมธุรกรรมมากกว่า ในขณะที่ Proof of Stake นั้นผู้ที่ stake เหรียญ ETH มากที่สุดก็จะมีสิทธิ์ตรวจสอบการทำธุรกรรมมากที่สุดนั่นเอง เห็นได้ชัดว่าเครือข่ายอีเธเรียม 2.0 นั้นยังคงต้องพิสูจน์ตัวเองอีกมาก จากการที่ค่าธรรมเนียมในการทำธุรกรรมอันแสนแพงของมัน และนี่อาจทำให้ผู้คนหลีกเลี่ยงมันและไปใช้เหรียญอื่นแทน ร่วมสนับสนุนช่องคริปโตเทสของเราผ่านทาง True Wallet และพร้อมเพย์ได้แล้ววันนี้ ขอบคุณที่กดติดตาม